อนนี้เรากำลังเก็บกระเป๋าไปไปทะเลกันค่ะ นีออนเก็บกระเป๋าคนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้เราวับมาตัดตาหีบแล้วค่ะ โรงแรมสวยแล้วก็สะอาดมากเลย นีออนให้สิบคะแนนเลยค่ะ ที่สำคัญไม่มีผีนะคะ
พี่ไม่เห็นกลัวเลยนีออน
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่หาดนางรอง พระอาทิตย์ขนาดนี้นีออนจะดำไหม ดำเยียบเลยค่ะ ลมก็แรงสู้ชีวิตมากเลยค่ะ ดูสิกว่าจริงนีออนจะอิ่ม มากินข้าวที่อ่านดงตาล ที่นี่ที่เขาเล่นน้ำสงกรานต์กันตรงตอนกลางคืนแม่ค่ะก็ไปไปเล่นน้ำสงกรานต์กันออนกินน้ำแข็งใสอร่อยอร่อยเลย ตอนนี้เราอยู่หาดเตยงามค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องกลับแล้วนะคะ เราจะไม่เล่นน้ำแล้วค่ะ แค่เอาเท้าไปเหยียบน้ำเฉยๆค่ะ
โอ้จริง
จริงค่ะ อุ้ยเปียกหมดเลย นอนกลับก่อนนะ บ๊ายบาย